สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องคำปิ่นพารวย มาถ่ายตลาดสดโพชัย ให้ชมตอนเช้าค่ะ ตลาดสดตอนเช้าค่ะ หนีจากน้ำท่วมอยู่ที่ตลาด มาขายอยู่ บนถนนไหลทาง ไฟแดงค่ะ เราจะพาเดินชมนะคะ ที่ตลาดค่ะ
เออเอายางมาพี่เด้อคือมันรถ ยางลงมานี่ใกล้ๆนี่
ขายตามซอย วันนี้ก็ทางซอยไปบขส บขสก็น้ำท่วมค่ะ ลงไปไม่ได้ พาเดินชมค่ะ มีเนื้อ มีปลา มี อาหารหวานคาว ผลไม้รากไม้มีเยอะค่ะ
อ้าวก็บอกให้เอา ใจเข้าไปเอามือ ก็เลยพาให้สายยาง
นี่คือไฟแดงนะคะ ฝั่งนี้ก็มีเยอะค่ะ ฝั่งนี้ก็มีปลาด้วย ดูเห็ด ดูเห็ด
นี่ขอทานหน่อยนะ ค่ะ ไปยังพูดว่าหยังเห็ด
ดูเห็ดพี่น้องดูเห็ด เห็ดฟาง เห็ดปวก
ไปก็เข้าไปก็เข้าไปเข้าไปแล้ว
พริกจานเท่าไหร่จ้าพริก
ไปอาจารย์ น้ำแน่ กินบ่เพียง
เอาจานน้อยก็ได้ กินบ่ทันมันก็เน่าถิ่มนะ เท่าไหร่ค่ะจานน้อย จ้า เอาละ20 บาทไปมันจะไปตู้เย็นก็สิทนอยู่บ่ดีเนาะ มันยังใหม่อยู่เนาะ
มันยังใหม่ มันก็เจ็บลูก
จ้า เมื่อใดสิย้ายลงไปลุ่มได้เนาะเนี่ย
จังว่า
ยังเข้าไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะ ยังมีน้ำหลายอยู่ บขสก็ยังผ่านไปบ่ได้แม่นบ่ค่ะ เพิ่นให้เฮาย้ายยามใดเฮาก็จังไปเนาะ
แม่น
เบิ่งก่อนมันลงกัน
ฝนแล้วฝนมาก
มันบ่แน่นอนดิเนาะเพิ่นดูดออกซื่อๆเนาะ อยู่โพไซได้แห้งแล้วเด้เพิ่นดูดออก
มันดูดออกมาหาเท่านี่ล่ะก็มันสิแห้ง
แม่น พระธาตุก็แห้งเร็วขนาดมันกั้นแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่เครื่องดูดออกมันก็บกเลยเนาะ
แม่น
แต่ว่าน้ำโขงมันยังบ่ลงน่ะ
โอ้เขายังปล่อยขั้นไก่วันที่20ไปเขาก็
จ้า ต้องรออีกจักอาทิตย์หนึ่งเนาะอีกอาทิตย์หนึ่งปกติเลย
สิบพอ
ถนนไฟแดงค่ะพี่น้องมาถนนไฟแดง เรามาถ่ายอยู่ที่ถนนไฟแดงตลาดขึ้นมาขายอยู่บนไหล่ทางค่ะ ถ้าอยากซื้ออะไรก็มาเดินซื้อได้เลยนะคะ
เอาถ้าแม่นั่นอะไรนั่นเดียวก็ได้ หวานเลยนอนเดียว
นอเดียวจักบาท
เอา30 บาท
<laughs>
โลหนึ่งเลยโลหนึ่งเต็ม
อยู่บ้านก็มีหน่อไม้ไผ่หวานหวานแต่มันออกเขียวๆได้ยายบ่ได้ออกสีนี่มันคนละพันธุ์คือว่าเนาะ โอ้ เออเหลือสองตัว
ไป
เหลือสองตัวได้ย่างไปได้พริกนี่ได้พริกเบิดกินพอดี สิไปร้าน5 โมงยังสิเมื่อเอาบ่ได้ดอกอีหมองไว้
ปลาน้ำโขงด้วยจ้า
จ้า อันนั้นไปข้างหน้านู่นก็วัดโพชัยค่ะ วัดโพชัยเขาก็ดูดน้ำออกนะ อันนี้คือไหลทางหน้าวัดโพชัยค่ะ ตรงหน้าถนนไฟแดงพอดีค่ะพี่น้อง นั้นวัดโพชัยนี่ตลาดวัดโพชัย พาพี่น้องเดินชมตลาดเฉยๆหรอกค่ะ ว่าน้ำท่วมขายข้างล่างไม่ได้ขายในตลาดไม่ได้มาขายข้างบน ตลาดโพชัย พาพี่น้องเดินในตลาด ตลาดบนถนน ตลาดบนถนนไฟแดงดูน้ำคลองค่ะน้ำคลอง ดูน้ำคลองลดลงแล้วค่ะน้ำคลองวัดโพชัยนะคะ ใช้เครื่องดูดหลายตัวอยู่ เพราะว่ามันท่วมในวัดค่ะ ลดลงเยอะแล้วนะ เมื่อวานนี้ล้นเลยค่ะ อันนี้คือน้ำคลองวัดโพชัยค่ะ นี่ก็เป็นตลาดวัดโพชัย
แต่น้ำแข็งขึ้นก่อนนะ น้ำแข็งขึ้นก่อนมันหนัก
อันนี้ก็ทางลัดไปบขส.
อันนี้ก็ไปทางในตลาดจะพาเข้าไปดูในตลาดค่ะ ว่าเขาออกมาขายข้างนอก ซอยต้นโพวัดโพชัยก็ผ่านได้อยู่นะ ใกล้เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ดูแม่ค้าใจดี ขายบนไหล่ทางข้างตลาด ผมกำลังจะพาพี่น้องเข้าไปดูในตลาด นี่ในตลาดวัดโพชัยค่ะ3 วันที่ผ่านมาตรงนี้น้ำเต็มนะคะ ตอนนี้กำลังจะเริ่มเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ แต่ว่าเขายังไม่ให้ลงเข้ามาขายเนี่ยปกติคนจะเต็มอยู่แถวนี้แหละค่ะ เพราะว่าถนนไปทางบขส.มันยังมีน้ำอยู่ค่ะ ตลาดก็เลยลงมายังไม่ได้ค่ะ ก็ต้องรอทำความสะอาดก่อนเนาะ หน้าร้านขายยา น้ำท่วมถึงหน้าร้านขายยา ลงไปเหลือน้ำ ลดลงไปเหลืออยู่ตรงหน้าร้านขายยาไม่ใช่น้ำขึ้นมานะ น้ำลด ดูภาวะ ในตลาด นี่ทางนี้ไปได้นะคะ ทางนี้ ไปทางต้นโพนี่ได้ค่ะ เป็นร้านวัดศรีคุณเมืองได้ค่ะ นี่ก็ซอยในตลาด ไปได้ไปได้ น้ำลดแล้ว ถนนเส้นนี้ก็ลดแล้วไปได้แล้ว ถนนเส้นนี้ก็ไปได้แล้วจ้ะ เนี่ยเมื่อก่อนก็น้ำท่วมเนี่ยเคยผ่าน้ำอยู่นะ ตอนนี้ไปได้แล้วจ้า ข้างวัดโพชัย แต่ว่าในวัดโพชัยน้ำยังเต็มอยู่ค่ะ ถนนเส้นนี้ก็ไปได้แล้ว สบายสบายแล้ว แต่ว่าตรงไหนยังต่ำอยู่มันก็ยังท่วมอยู่ค่ะ หน้าโรงรับจำนำเห็นปะ ไปได้แล้วสบายแล้ว ไปได้เป็นบางเส้นนะคะ ไปได้เป็นบางเส้นนะคะ นี่โอ้ลดลงเยอะแล้วค่ะ ถนนประจักษ์ค่ะ ถนนประจักษ์ นี่ถนนประจักษ์ค่ะ ถนนประจักษ์นะจ๊ะ ไปได้เป็นบางเส้นบางซอยแล้วค่ะเด้อ ที่ตลาดโพชัยอ่ะผ่านได้แล้วนี่ อันนี้คือหน้าตลาดนะคะ หน้าตลาดโพชัยค่ะ นี่หน้าตลาดโพชัย อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เลี้ยวซอยนี้เลี้ยวซอยนี้ข้างหน้าไปไม่ได้ โอ้ถนนประจักษ์ค่ะน้ำก็ค่อยๆลดลงนะคะ เส้นไหนพอไปได้เราก็ไปนะคะเส้นนี้พอไปได้ค่ะ ไปได้ไหมเนี่ย มีหลุมไหม <laughs> กลัวหลุม ฮะจบคลิปไว้แค่นี้แหละจ้าสวัสดีค่ะ